มาลงมาเร็ว เช้าๆ ยิ่งยุ่งอยู่ เร็วๆ ร้องอยู่นั่นแหละ เอา เอา หันตูดให้อีก ลงมาเร็ว นี่อยู่ทางนี้ โอ้ เอา เอา ลังเลอยู่นั่นน่ะ แล้วก็หิว แล้วก็หิว รู้แล้ว ไม่ชอบก็ต้องกินก่อนอะ รสเนี้ย ไม่ชอบอะ มาเร็ว ครับ ไม่ชอบหนูก็ต้องกินน่ะ มันซื้อมาแล้วอะ เอาเร็ว ไม่ชอบตับเหรอ ครับ เดี๋ยวมันหมดก่อน เร็ว เอาเร็ว มันสูง เวหาเป็นอะไรเนี่ย เร็วๆ ก็มันซื้อมาแล้วอะ ไม่ชอบรสนี้ดิ มา ทนกินหน่อย ครับ ไป เดี๋ยวให้ห่านช่วยกิน เอาเร็ว มันสูง ไม่ถึง ไม่ถึง ลงมาตรงนี้ รู้มากจริงอะ ไปอะ ไม่ชอบอะ เออ